สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขนะครับ ระบบล็อกคอไฟฟ้านะครับ รถ Benz นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ รีโมทกดเปิดกดปิดนะครับทำงานปกตินะครับ รีโมทใช้งานได้นะครับ แต่ปัญหาที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็คือเสียบกุญแจนะครับ ไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ เงียบไม่มีเสียงดูดนะครับ บิดกุญแจนะ on นะครับ ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ เวลาสตาร์ท บิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ แล้วอีกปัญหาหนึ่งก็คือ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ อ่าซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ รื้อหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ ที่ทำให้รถสตาร์ทเงียบนะครับ ก็เจอตัว ESL นะครับ ล็อกคอไฟฟ้าเสียนะครับ ล็อกคอไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับ ผมได้ทำการถอดของลูกค้าออกมาจากตัวรถแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ แล้วก็โปรแกรมทุกระบบให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้านะครับ ประกอบรถแล้วก็ลงทะเบียนระบบครบทุกอย่างแล้วนะครับทำการเช็คโค้ดอีกรอบนะครับ แล้วก็เคลียร์โค้ดที่มีปัญหาออกทั้งหมดนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ กุญแจรีโมท ที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ ทุกดอกก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ล็อก เปิดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เสียบกุญแจนะครับ มีเสียงล็อกคอทำงานนะครับ บิดกุญแจ on หน้าปัดนะครับไฟหน้าปัดขึ้นปกติทุกอย่างนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดใช้รถ Benz นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกติคอพวงมาลัยล็อก บิดสตาร์ทเงียบนะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่โชว์นะครับ มีบริการซ่อมแก้ไขถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีบริการนะครับ ทำถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับ ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับ พร้อมรับประกันให้ สามถึงห้า ปีนะครับ